สบายดีท่านผู้ชมมาเนี้ยสิพามามฮ็ดเมนูพัดกะเพราอึ่งซึ่งเป็นเมนูที่หากินยนกอีเมนูหนึ่งี่เป็นน่นเล่นนั้นเอามาบัางน้ำกันเลยอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของเฮาอึง่งที่ว่าใส่และก็ล้างน้ำคาวมันอ้อซับเป็นตอนน้อย,อยประมาณนี้นี่โหพักเทมมาเฟ็ดเฮาใบกะเพราและกะไข่อึ่ง ขั้นตอนทำอิตเราก็จะเอามักเพชรแลวก็หัวบกเทมมาตำห้าน้ำกันตำหมดแล้วไเลิกก็ได้นะพี่น,อนอ้องเอาประมาณนี้ก็ได้ละต่อไปเข้ากัะเสียวหม้อที่ว่าจะเฮ็ดการพัดมาค้างไฟแล้วก็เชิญน้ำมันลงไปพอน้้ำมันหอนจักน้อยเนาะเขาก็เอามักเพชรกับกระเทมลงไปเกียวเข้ากันให้มันน้ำหอมก่อนเนาะ พอมันได้ทีแล้วเขาก็จะเอาอึ่งลงไปตามโดยไข่อึ่งเสื้อลงไปพัดน้ำกันเลยขั้นตอนต่อไปมันเขาจะเป็นการปรุงเสื้อน้ำสีอ,อูวลงไปตามโดยน้ำปลาน้ำตาลน,น้อยหนึ่งและกับแป้งโน่เส้น้อยแชบน้อยเส้อหลายแชบหลายนะพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันหอยหลังจากนั้นก็พัดไปเลย,เลยจนกระ่อึ่องจะสุกหลังจากอึ่องสุกเอากาวใบากะเพราลงไปได้เลยเลยขเละเขาเลจักน้อยให้ใบกะเพรามันยุบแล้วก็เป็นอันเซร็จพิธี หน้าตาพักกระเพราอื่นของเฮ่ากับสิเป็นประมาณนี้ขั้นมากคลิปนี้กับฝากกไลก์กชกซ์กติดตามเพื่อนเด้อขอขอบเจอ